ก็พอดีเมื่อวานนี้ไป ร่วมงาน Telenor นะครับครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับที่มาลงทุนในเมืองไทยนะครับก็ได้เจอ ผู้บริหาร ยุคเก่าๆนะครับของทาง ดี แท็ก นะครับของทาง True นะครับก่อนที่จะมารวมกันแล้วก็เป็นผู้บริหารยุคใหม่นะครับที่รันธุรกิจอยู่ทั้ง ในฝั่งของ Telenor Group ที่นอร์เวย์ก็บินกันมาใหญ่เลยนะครับ โชคดีที่ว่าค่าใช้จ่ายถูกรับผิดชอบด้วย Telenor Group ไม่ได้ถูกรับผิดชอบด้วย True นะครับพอสบายใจขึ้นมานิดนึงนะครับก็มีมุมมองเป็นบวกนะ สำหรับการประชุมนะครับยังแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ สิบสี่จุดหนึ่งสอง บาทนะครับ เอ่อเรื่องที่เราคิดว่าสำคัญนะครับใน การ ในงานเมื่อวานนี้นะครับมีอยู่สามเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยทางคุณผู้หญิงนะครับที่สวยๆเนี่ย Telenor เป็น ซี อี โอ ของ Telenor Group นะครับก็ เหมือนกับกล่าวด้วยความภูมิใจว่าการควบรวมกิจการระหว่าง ดี แท็ก กับ True เนี่ย สร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้ทางกลุ่ม Telenor เนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับน่าจะเป็นเยอะที่สุดนะครับ ที่มี การลงทุนนอกประเทศมานะครับ อันที่สองเนี่ย ท่านผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างๆกับ ซี อี โอ ของ Telenor เนี่ยก็จะเป็น เป็นประธานของบอร์ดนะครับก็คือใหญ่สุดในในบอร์ดนะครับ ก็พูดถึงว่ายังมองเห็นศักยภาพในการเติบโตนะครับของ ตลาดโทรคมนาคมบ้านเรานะครับแต่ก็จะไปมีไม่ใช่ไม่ใช่แค่ขายท่อขายเน็ตขายเสียงอย่างเดียวละจะเป็นเรื่องอื่นอย่างเช่น ไอ โอ ที อย่างเช่น เอ ไอ นะครับ สุดท้ายเนี่ยผมว่าทุกคนก็ดูแล้ว ในมุมของ Telenor เองเนี่ยมองมาเนี่ยเขาก็มองเปรียบเทียบตัวเขาเองกับพวก Western Telco Operator นะที่เคยมาลงทุนในเอเชียเยอะๆเนี่ยเขาบอกว่า Telenor ก็ยังเป็นคนเดียวที่ยังที่เหลืออยู่นะครับแล้วก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับในการลงทุนในเอเชีย นะครับ มุมมองของเรานะครับเราก็มีมองเป็นบวกนะครับผมเชื่อว่า ถ้าใครตามอยู่ในข่าวการลงทุนในกลุ่มสื่อสารในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวเรื่อง Telenor ที่จะ มี ดำริที่อาจจะอยากจะออกจากตลาดเอเชียนะครับ แต่ว่าด้วย commitment ที่ทางผู้บริหาร Telenor ที่บินมาเองเนี่ยก็น่าจะทำให้ มี เอ่อเขาเรียกว่า calm down นะครับความกังวลดังกล่าวไปได้นะครับ เอ่อหมุดหมายต่อไปนะครับที่เราต้องติดตามก็คือ Telenor เนี่ยจะมีการจัด Capital Market Day ที่นอร์เวย์ที่ออสโลนะครับในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับต้องมาดูอีกทีว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีในแง่ของ
อืม <clears throat>
strategic decision ในการลงทุนในเอเชียยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาอัปเดตฟังเรา register เข้าไปฟังแล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังแล้วมาแล้วมาเล่าให้ฟังนะครับ สุดท้ายนะครับก็เอ่อมีการเอ่อพอดีมีการรับประทานอาหารก็ได้มีคุยกับ management บ้างนะครับอ่าเราก็พยายามจะ cross check ตัวเลขเราว่าที่เราทำ preview ไปก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเป็นไปยังไงนะครับก็ต้องอ่าเดี๋ยว
อืม
recap นิดเดียวนะครับเราทำกำไรปกติของไตรมาสสามอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย นะเอ่อก็สัญญาณที่ส่งมาก็คือดูเหมือนตัวเลขเราจะค่อนข้างต่ำนะครับเอ่อขณะที่เงินปันผลนะครับที่เราทำไว้
อืม
ศูนย์จุดศูนย์เก้า บาทนะครับต่อหุ้นเป็นปันผลของ เก้า เดือนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในกรอบแล้วกันนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอ่าดูเหมือนความรู้สึกเราเองนะก็อาจจะอยู่แบบกลางๆค่อนไปทางต่ำๆนะครับฉะนั้นอาจจะมี upside นิดหน่อยนะครับเอ่อแล้วก็สุดท้ายเนี่ยที่คุยกับพี่ประเทศ ซี ที โอ เนี่ยเอ่อตอนนี้กำลังง่วนกับการเอาคลื่น หนึ่งพันห้าร้อย กับ สองพันสามร้อย เนี่ยมาผนวกกัน
อืม
นะครับซึ่งถ้าทำได้เนี่ยอันนี้คือจุดที่แตกที่เขาแตกต่างกับทาง Advance นะเขามีคลื่นเยอะนะครับแล้วเนี่ยถ้าตรงนี้ทำสามารถทำได้ดีเนี่ยเอ่อพี่ประเทศโม้ให้ฟังว่านะครับปีหน้าเนี่ยเขามั่นใจว่าคุณภาพบริการของมือถือของ True เนี่ยจะเหนือกว่า เอ เอส อย่างมีสาระสำคัญนะครับก็ลองติดตามดูอันืนี้ก็ส่งสัญญาณว่าถ้าคุณภาพดีขึ้นเนี่ยเอ่อหมายความว่าลูกค้าก็จะมากขึ้นนะ
อ ม ครับ
Market Share ก็จะกลับมารายได้ก็จะกลับมาเติบโตทั้งที่ก่อนหน้านั้นรายได้ติดลบมาโดยตลอดนะครับก็โดยรวมเรายังแนะนำซื้อนะครับสำหรับ True นะครับราคาเป้าหมายอยู่ สิบสี่จุดหนึ่งสอง บาทครับ
ครับ พี่สุผมถามนิดนึง พันห้าร้อย กับ สองพันสามร้อย เนี่ย ขยายความนิดนึงได้ไหมครับว่าช่วยในเรื่องไหน
ครับ
แล้วก็ เอ่อ คุณภาพเข้าใจได้ แล้วในช่วงของตัวรายได้นี่เป็นยังไงครับ
อ่าอย่างงี้ครับต้องเราเราก็มองในเชิงคณิตศาสตร์ก่อนนะถ้าเอาจำนวนคลื่นที่มีเหมือนมีถนนนะครับ
อืม อืม
กับจำนวนรถที่มีก็คือจำนวนลูกค้า
อือฮึ
มาหารกันเนี่ยตอนเนี้ยเอ่อ True เนี่ยเหมือนกับถนนใหญ่แต่รถน้อย
อ๋อ
Advance ก็ถนนใหญ่แต่รถกำลังดี
อืม อา
นะครับ ดังนั้นก็คือ True เนี่ยมีความสามารถโครงข่ายของ True เนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม
อืม
ก็คือหมายความว่าถ้าคนที่อยู่ในในในถนนของ True เนี่ยก็จะวิ่งได้เร็วกว่า
ครับ
คนที่อยู่ในถนนของไอ้ Advance นะครับอันนี้ในโดยเปรียบเทียบนะครับก็ถ้ามองแบบนี้เนี่ยเขาก็เชื่อว่าไอ้ปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นในปีนี้เรื่อง
ครับผม
network มีปัญหาช้าบ้างหมุนบ้างเนี่ยมันจะหายไปเลยแล้วมันก็จะทำ network เขาก็จะกลับมาดีนะครับอย่างมีสาระสำคัญนะครับตรงนี้แหละที่เขามองว่าจะทำให้เขาเนี่ยสามารถกลับมามุ่งเน้นในการเพิ่มรายได้ นะครับเพราะตอนที่ network มันยังไม่ดีเนี่ยเพราะว่าเขากำลังรวมเสากันอยู่นะ มันก็มีบางช่วงดีบางช่วงไม่ดีบางจุดดีบางจุดไม่ดีตรงเนี้ย มันกลับมาลุยในแง่ของ Marketing ลำบาก นะก็ต้องประคองตัวนะแต่เดี๋ยวพอรวมเสากันเสร็จเรียบร้อยไตรมาสสามปีนี้นะครับแล้วก็เอาคลื่นมารวมกันไตรมาสสี่ปีนี้เนี่ยปีหน้าเนี่ยเชื่อว่าจะกลับมาลุยในแง่ของคุณภาพบริการเพื่อจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความพึงพอใจเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามดูนะแต่ไม่ได้คิดว่าจะไปถึงสงครามราคานะ นะครับแต่ว่าก็จะมีการแข่งขันที่เอ่อกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งครับผม
อืม ครับ พี่พิสุทธิ์ครับ พี่พิสุทธิ์เปรียบเทียบ Advance กับ True ในประเทศให้พอสมควรแล้ว ชาร์ตนี้ขอในมุมมองอีกมุมมองของ Regional บ้างได้ไหมครับ
อ่าได้ครับก็อันนี้เราเอาเอาเอ่อ Telco ในอาเซียนมาเทียบอะเนาะ
อืม
ดูในสองมุมนะครับมุมแรกคือ อี วี per EBITDA อ่าเทียบกับ EBITDA growth นะครับแล้วมุมสองที่ดู พี อี เทียบกับอี
อืม
พี เอส growth นะครับ
อืม
เอ่อสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือเอ่อ Advance เนี่ยค่อนข้างจะพรีเมียมนะเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งก็โอเคเพราะว่าเป็นตัวที่จ่ายปันผลเยอะ
อืม
หนี้น้อยนะครับกระแสเงินสดแข็งแรงนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยก็ deserve ที่จะได้พรีเมียมนะครับแต่ True เนี่ยอยู่ใต้เส้น ค่าเฉลี่ยนะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าเอ่อวันนี้ตลาดยังไม่ได้เชื่อเต็มที่ ว่า True เนี่ย จะกลับมาดีนะครับ
อืม
แล้วก็เราเชื่อว่า gap ในส่วนของ True อ่าอาจจะไม่ปิดเท่า Advance ก็ได้แต่อย่างน้อยควรจะปิดเข้าหาค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมเนี่ย เป็นไปได้ถ้าเขาสามารถเพิ่มกำไร
อืม
นะครับเพิ่มกระแสเงินสด แล้วก็เพิ่มการจ่ายเงินปันผลนะครับต้องบอกว่า
อืม
Telco เนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นหุ้นปันผลมากกว่าหุ้น growth นะ
ถูกต้อง
นะครับและพอพออยู่เป็นหุ้นปันผลที่ อ่า predictable แล้วก็ sizable พอเนี่ยมันก็จะได้พรีเมียมในเชิงของ valuation
อืม
นะครับนั่นนั่นคือสิ่งที่ True กำลังจะเป็นนะครับแต่แต่ไม่ใช่เป็นพรุ่งนี้นะต้องอีกประมาณสัก
เอ่อสองสามปี
ปีสองปีนะเอออะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องคอยเฝ้าดูนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าครับ
อา ครับ ก็เป็นตัวเลขที่เห็นพี่พิสุทธิ์ทำขึ้นมานะครับ แล้วก็เราดู เพื่อนๆเรานะครับ โบก โบก เอ่อ บาง บาง โบรกเกอร์เฮาส์เนี่ยก็ทำคล้ายๆกันนะว่าในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ย ปันผลของ True ก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นจากสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ไปเป็นสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตนะครับ ในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับ อ่ะ นี่คือบทสรุปนะครับ สำหรับเรื่องของตัว True ในวันนี้ วันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์ครับ